กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี โมสุกูสุคนสิเป็น เอฟ ซี อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดคือเก่าเนาะอ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดในคลิปนี้คือนั่นทุกคนเนาะ ก็สิเว้าจักหน่อยหนึงก็คือทางบ่าวศิลัดนี่ก็เคยไปถ่ายคลิปแต่สาวโสดอ่าทางอื่นเนาะบ่เคยถ่ายแบบว่าคนกันเองทุกคนเนาะก็เคยถ่ายอยู่ก็ว่าง่ายก็แต่แต่โดนแล้วเนาะ แต่ว่าในมื้อนี้เนาะทุกคนในคลิปนี้ก็คือเราสิมาสัมภาษณ์ทางสาวเหมยบ้านป่าทุกคนเนาะก็คือเป็นยูทูบเบอร์อ่าถ่ายคลิปนำกันแหละเนาะเพราะว่าเพิ่น อ่าถูกจั่งใดถูกคนแบบอ่าเว้า ใส่เล็กๆน้อยๆแหละทุกคนเนาะเพิ่นก็อยู่บ่ม่วนบ่เป็นสุขบ่บ่สบายใจเนาะก็เลยให้ทางอ่าบ่าวสิลัดหรือว่าทางสาวน้อยเนาะ มาถ่ายคลิปให้เพิ่นก็คือเพิ่นสิออกมาแก้เนาะออกมาแก้และออกมาเว้าให้หลายๆคนนี่เข้าใจเนาะแล้วก็ได้รู้ความจริงหั้นแหละทุกคนเนาะว่าปัจจุบันนี้อ่าเป็นคือ เอฟ ซี หลายๆคนนี่สงสัยบ่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมา ให้จะได้สิมาแก้ข้อสงสัยให้ เอฟ ซี แหละทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามทางเสมอเพิ่นแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นแนวใดทุกคนเนาะทางบริษัทก็จะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าเบิ่งแล้วก็ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์ให้แหน่ทุกคนเนาะอ่าฝากแชร์ให้เนาะเพื่อว่าเพื่อจะให้แบบอ่าคนอื่นๆจะได้เห็นต่อๆกันไปเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเว้าหลายอย่างทุกคนเนาะเข้าไปโอบรมกับทางสาวเหมยบ้านป่ากันเลยทุกคนเนาะ
ดีเด้อ
อ่าสบายดีสบายดี
เทมาทางข่อยได้
ลินสงกรานต์โดยสบายดีสบายดี
สบายดีก็พอแล้วบ่ต้องยกมือเนาะโดย เดี๋ยวน้ำสิน้ำสิกระเด็นมาจะหน่อย
อืม มาแม่ลินสงกรานต์นำกัน
บ่ช่วงนี้ข่อยอันนี้
กินตึก
อากาศหนาวบ่
คลำอยู่ช่วงถึกน้ำบ่ได้
โอ้ โอ้ยคลำน้ำอีกเนาะ
อืม เฮ็ดหยังอันนี้คือมาลุมาหมันแท้
โอ้ย โอ้หดน้ำได้
รดน้ำต้นไม้
เปียกน้ำไปแล่นปุ๊บไปซะติแม่นแม่นหดน้ำหดน้ำเพราะว่าอัน
เออ
มันฮอดยามอันหน้าแล้งแล้วมันบ่มีอันน้ำเด้ฝนบ่ตกเด้ก็ต้องได้หด
อื
หดน้ำบัดนี้หั้นนะ
ม
มันมีอย่างไรในสวนนะ
มีในสวนนี่นะมีหลายอย่างอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวปิดน้ำก่อนสักแป๊บนึง เดี๋ยวสิหด
แต่รวมๆแล้วคือแบบสามารถแบบเป็นพวกพืชกินได้เลยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นให้ได้ปลูกอันผักกินได้หั่นแหละเนาะ
อ
อ
เดี๋ยวปิดืน้ำก่อนื
ม
ม
แป๊บนึงเด้อ
โอเค
ป้าทุกคนนี่คือ
สวนเพิ่น
สวนของสาวเหมยบ้านป่าทุกคนเนาะ ก็ ก็สิว่าว่าบ่แปลกทุกคนเนาะเป็นอย่างเพื่ออ่าคือตั้งชื่อ YouTube ว่าสาวเหมยบ้านป่าเนาะ อ่าเป็นบรรยากาศในเฮือนเพิ่นทุกคนเด้อนี่ก็คือสวนเพิ่นเนาะ คันสิทำอยู่ติดป่าก็ว่าแม่นทุกคนเนาะเพราะว่านี่น่ะ ข้างสวนเพิ่นก็เป็นป่าก็เลยได้ฉายาขึ้นมาสาวเหมยบ้านป่านะทุกคนเนาะ อ่านี่
ป่าสวนมัน มันก็มีแต่อัน
มันสิมี
มันเป็นดินแห่มันก็เลยบ่งามปานใด
เออคือบ่รุดน้องซะ
บ่แหล้ว รุดออกมันก็มีดินแห่คือเก่า
บ่ยันยันมีทางหน้ามันแม่นบ่
แม่น บ่บ่มีมีต้นมะม่วงมีต้นมันผู้ใดอยากอันอยากกินอันมันก็สามารถมาได้
เออมันกินหัวบ่นี่
<laughs> มากินหัว
เออ
ไม่อีก ดอกแค่ยังเคยกินบ่
ทุกคนเนาะ มาเอาลมกับสาวเหมยในมื้อนี้ก็เนื่องจากว่าเพิ่น ก็คือว่าแหละทุกคนเนาะเพิ่นเป็นสาวโสด อ่าเมื่อก่อนเพิ่นเคยมีมีคนคุยเนาะหรือว่าเคยมีแฟนนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจั่งใด เพิ่นอยากออกมาเปิดใจทุกคนเนาะทางเราก็เลยมา ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้รู้เพิ่นก็เคยแต่เปิดใจให้คนอื่นแต่ว่ามาในมื้อนี้เพิ่นอยากถือโอกาสเปิดใจตัวเองทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะ อ่าหลายๆคนก็อยากโอ้อยากลมกับสาวเหมยแหละเนาะแต่ก็ คือว่าแหละช่วงนั้นก็รู้ว่าเพิ่นมีแฟนแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็คือสิโสดนั่นแหละเนาะเพิ่นจั่งสิได้ออกมาเปิดใจหาคู่ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ แต่ว่า เรื่องราวของสาวเหมยเนี่ยในการเปิดใจในมื้อนี้บ่รู้ว่าสิ อ่ามีหยังแหน่ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็สิได้เข้าไปโอ้ไปลมเนาะแล้วก็ถามไถ่เพิ่นแหละเนาะ อ่ะตอนนี้ก็สิขออนุญาตเบิ่งให้หนุ่มๆเนาะเบิ่งอันสวนของสาวเหมยก่อนว่ามีหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะว่าบ้านเพิ่นนี่อ่าน่าอยู่ส่ำใดทุกคนเนาะ อันนี้แหละมีทั้ง ต้นกล้วยต้นม่วง กอไม้เนาะ อันนี้ก็เป็นตูบกระท่อมแหละทุกคนนะแต่ว่าสูงนะทุกคน <laughs> เฮ็ดจากต้นไม้เลยเนาะ เว้ารวมๆแล้วก็อยู่ในสวนเพิ่นนี่สามารถกินได้หมดเลยทุกคนเด้ออ่า เป็นพืชเอ่อผักพืชต้นไม้หยังก็กินหมากประมาณนี้เนาะ มีผักมีหยังก็ถือว่าหลายเนาะหมาก ต้นเกาะต้นเขือก็มีทุกคนนี่
มีผักหยังแหน่นี่นะ
อันนี้ผักชีผักหอมเปรย์ผักกาด
โอ้
ผักบัว
อืม
เพิ่นกำลังบรรยายสวนเพิ่นตอนนี้
อ่ะกำลังอัน นี่แหละแต่จะมันมันใหญ่ก็จังมาเอาเด้อ
ผัก
มัดละห้าพัน
มัดมัดละห้าพัน
แม่บ่แม่นว่าไหล่าเด้
โอ้
เจ้าบ่ปลูก
มัดห้าพัน
กำลังดีใจกำลังสิขอบใจ
เจ้าบ่ปลูกนี่
แม่ข่อยได้มาหอมหอมหอมเปรย์นี่ นี่เดี๋ยวเขาบอกให้เจ้าเอานะ
งามเนาะหอมเปรย์เนาะเอา
มันหลายเด้
งามเลยทุกคน
หอมเปรย์ ขุดขุดได้หยังของนี่
นี่เด้ ขุดไว้ให้คนถาม <coughs>
งามมาดิ
เออก็ไปคนถามคันบ่มีของก็บ่มีไผถามเนาะ
แม่นถ้าก็บ่มีไผถามเนาะ
เออ
ทุกมื้อนี่งามขึ้นกว่าเก่า
เออ
เป็นอะไรมีความหักบ่นี่นะ
ว้า โอ้ยอย่าว่าหลายมาพี่สิมาบอกทางว่านั่งก่อน
ไปๆอย่า
วะ
อารมณ์กันเมื่อยแข้งเมื่อยขาแล้วเนาะ
ไปซะไป
มานั่ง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 เดี๋ยวเจ้าสิเมื่อยนะ
ไปทุกคนไปไปนั่งโอ้ลมกัน
โอเคโอเค
เออ
แบบแบบเป็นพิธีพิถันเนาะทุกคนเนาะ สิได้แบบเออรู้เรื่องหลายกว่านี้ทุกคนเนาะ โดยอ่ะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ ทางเราก็ได้อ่าให้เสมอเนาะรีวิวสวนเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
อ่ามื้อนี้ก็สิได้มาโอ้ลมกันแบบเป็นพิธีพิถันเนาะอย่างเป็นทางการ
อืม
อ่าอยาก
โดย
บางคนก็อยากรู้อ้าวเป็นหยังคือถ่ายคลิปเสมยเป็นหยังคือว่าเออถ่ายกันเองไงบัดนี้เนาะ
อืมแม่น
อ่ะเสมยว่าแนวใด
มื้อนี้เนาะก็คือมีอ่าทาง เอฟ ซี หลายๆคนทักกันเข้ามาแบบเออสาวเหมยอ่าเจ้าโสดแท้บ่เออก็บอกว่าเออโสดแท้อุ๊ยคันโสดแท้ล่ะขอให้เจ้าออกมาถ่ายคลิปเปิดใจได้บ่แบบนี้หั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบ
อืม
ก็คิดหลายโดนเติบแต่ว่าก็หลายคนนะที่ว่ากันอ่าขอกันเข้ามาแบบเออถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าอ่าเป็นจั่งใดเห็นแต่เจ้าถ่ายคนอื่นเปิดใจให้เบิ่งแหน่แบบนี้หั้นนะ
อืม อืม
ก็เลย
อืม
ตัดสินใจออกมาถ่ายคลิปมื้อนี้นะ เอ
<laughs>
อ ก็เลยนัดเจ้ามา เออ มาถ่ายคลิปแหน่ว่าซั่นหั้นน่ะ
โอ้
โดย
อืม
คือได้มันเป็นอ่าคำขอเรียกร้องของ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
คือคนที่อ่าอยากเห็นเจ้าหรือว่ามักเจ้า
แม่น
ก็เลยอยากที่จะเว้าเออเจ้าโสดนี่โสดแท้บ่เนาะ
แม่น
ถ้าว่าเจ้าโสดแท้นี่เจ้าสามารถออกโลกโซเชียลได้บ่เนาะ
แม่น นั่นแหละ นั่นแหละความหมายหั้นเดะ
อื ม
อืม
เพิ่นก็เลยว่า โอ้ คันว่าโสดแท้ก็ให้เจ้าออกมา อ่า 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 บอก เอฟ ซี หลายๆคนแบบนี้หั้นนะ
โอ
ก็เลยโอเค เอา
้
อืม
ตัดสินใจก็เลย เออ เออ มันก็บ่มีหยังเสียหายเนาะ เพราะเราก็โสดแท้แบบนี้หั้นนะ
อืมๆๆ
ก็เลยออกมาถ่ายเปิดใจดีกว่าแบบนี้หั้น
อืม
อ
นะ
โดืย
ม
อืม
คิดโดนบ่ก่อนสิออกมาเปิดนี่
อุ้ย ก็ถือว่าโดนอยู่ใด อ่า นอนคิดนั่งคิดแบบ มันเป็นจั่งใดวะ
คิดหยังคือลนแท้
เพราะว่าความหมายนี่ถ้าเราคิดออกมาแบบถ่ายเปิดใจเนาะ บางเทื่อมันก็มีทั้งแบบว่า อ่า บางคนสาวเหมยย้านเดะ ย้านแบบ อุ๊ย เป็นหยังคือมาถ่ายกันเองเออ
อื
เจ้าก็เป็น YouTube ว้าย
ม
เจ้าสิมีผู้บ่าว เออทำนองแบบนี้หั้นนะ
อืม
อื
อืม
ก็เลยคิดแบบ
ม
อื้อ มันสิบ่เป็นหยังบ่แบบนี้ ก็เลย เอ้ย ย้านแหละ อีกอย่างเราก็บ่มีคนคุยแหน่ บางทีอาจสิมี อ่า หนุ่มๆทาง อ่า YouTube บ่เนาะ สนใจเนาะ เออ แม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
เออ
ก็คือมาจุดประสงค์หนึ่งเราก็อยากได้คนคุยแหน่
แม่น
อ่าต่อมาก็อ่าเป็นคำขอร้องของ เอฟ ซี แหน่
แม่น
โอ
อื
้
ม
โดยโดยโดย
สรุปตอนนี้นะเจ้าบ่มีคนคุยบ่
บ่ บ่มีเลย บ่มีคนคุย
อืม
อ่ะก่อนสิถามเรื่องพูดคุย
เนาะ
สิขอเพราะว่าซุก่อนเนาะที่เราได้ถ่ายเสมอก็หลายเดือนเนาะ
แม่น
เพราะว่ามีทั้งหนุ่มหนุ่มทางไกลบ่หนุ่มทางใดแหละตอนนั้นก็จำบ่ได้ที่ว่าเออเพิ่นมีการอิหยังเกาะมอบเงินมอบคำให้ตะกี้หั้นนะคนที่เจ้าคบตะกี้หั้นนะอ้าวไปไสเดี๋ยวนี้เอ้า
<laughs>
อืม
ตอนที่ว่าคบตอนนั้นเนาะ
โดย
ก็ได้เลิกรากันแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างบ่เข้าใจกันก็เลยเลิกรากัน
อื
แบบนี้หั้นนะ
เอา
ม
อืม
แต่ว่าฮู้คบกับเลาโดนเติบบ่
อุ๊ย คบกันประมาณหกเจ็ดเดือนพู้นใด
อ๋อก็ถือว่าโดนเนาะ
เออ แม่น
ถึงสิเข้าปีเนาะ
มันมันไปพลิกผันกันได้จั่งว่าบ่เข้าใจกันบัดนี้
พลิกผันในกรณีที่แบบว่า รู้สึกแบบว่า เขาบ่มีความชัดเจน
อื
ทุกคนในการที่เราลมกันนี่
ม
อ่า อยากมีความชัดเจน ชัดเจนแบบใด เพราะว่าทางสาวเหมยเองก็เป็นคนที่แบบว่า เราเป็นว่าขออนุญาตเนาะ เราเป็น อ่า สาวมือสอง ก็คือแบบเราเป็นแม่ร้างเนาะ เออถ้าเราอยาก
อืม
อ่า มีความรักกับไผสักคน เราก็อยากได้ความชัดเจน
อืมแม่น
เอ อ ได้ความชัดเจนแบบใด บางคนบอกว่า เออ ชัดเจนแบบใด ก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ อ่า ส่ำนี้ข้อยให้ความชัดเจนบ่พอบ่ แบบคือเป็นเรื่อง
อืม
อ่า เพิ่นซัปพอร์ตอิหยังเนาะ ก็ ก็ยอมรับ
อืม
ก็บ่ได้ติ
อืมๆ
แต่ว่าเราอยากได้ความชัดเจนว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน มันมีบ่ในกรณีที่ว่า ในการคบกันแล้วบอกว่า อ่า ให้เจ้า
อืม
ไปลมไผก็ได้
อืม
เจ้าอยากลมไผก็ลม แบบ อืม แบบคือความหมายทุกคนในการที่แบบว่า เราก็เอะใจว่าเป็นหยังในการที่เราลมกันคบหากันไปสิให้ผู้สาวตัวเองไปลมคนใหม่ก็ได้
อืม
แล้วเราก็แบบว่า
โอ้
คบกันระยะหกเดือนเจ็ดเดือน มันก็ต้องมีการแบบว่าให้ความชัดเจนกันแม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
มันก็โดนพอสมควรเดะเนาะ
อืม
เออ คบ คบกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้เจ้านี่ไปลมผู้บ่าวทางอื่นได้แม่นบ่
แม่น ไปลม
โอ
อืม
ได้ไป้คุยได้ ให้เจ้าไปคุยซะ ไปคนอื่นซะ
อืม
เอ้าทางนี้ก็งงว่า
อืม
เอ้า อิหยังวะ
โอ
แบบคือความหมายถ้าว่าข้อยกับเจ้าบ่ได้เป็นชู้เป็นแฟนกันเป็นพี่เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้แบบนี้หั้นนะความ
้
อ
หมายหั้นนะ
อ๋อ
เออเพิ่นบอกแนวนี้ความหมายหั้นนะ
ืม
เรื่องความชัดเจนเนาะ คือสาวเหมยนี่มีความชัดเจนต่อเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
อ๋อ แต่ว่า ท้อแต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้ความชัดเจนพอแม่นบ่
อือ แม่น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 
อื ม
แม่น
อ่ะ นี่คือเรื่องอดีตเพิ่นก็ว่าแม่นเนาะ อาเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็มีแฟน
อืม
แต่ว่ามานี่คือโสด
<laughs> เออ มีแฟนมีแฟนตอนนี้ก็โสดแล้ว
โสดนี่โดนแล้วโสดนี่ฮอดบ่เดือน
อา
อุ๊ย ก็ก็ก็หลายเดือนอยู่ยังว่าหลายเดือนอยู่
อืม แสดงว่าเจ้าก็ คือที่ผ่านมาก็บ่ได้บอกไผเนาะ
อืม บ่ได้บอกไผ
อืม
เพราะว่าเรายังบ่พร้อมที่สิบอกไผหั้นนะ
อือ ๆ ๆ
ก็เลยเบิ่งพิ พิ อ่า เก็บพิจารณาก่อน
อื
อา
ม
แบบสิเป็นจั่งใดบางเทื่อออกมาเว้าย้านคนแบบ อุ๊ย สมน้าแหน่แบบซี้หั้นนะ
อื
โดย
ม อือ
<laughs> เออ แน่ก็ความ คนหมายแบบความหมายคือเราคบคนทางไกลมันก็สิมีความเสี่ยงแบบนี้แหละเนาะ
อืม
อืม มันบ่คือเราอยู่ใกล้กัน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกคันว่าเราใจตรงกันมันก็ คันเข้าใจกันมันก็สิไปกันได้
อืม
อืม
แบบนี้หั้นนะ
โดย ๆ ๆ อ่ะ ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิเล่าเข้าสู่เรื่องในปัจจุบันนี้เลยซะเนาะ อ่า จั่งใดก็ได้ออกมาเปิดคลิปเปิด
<laughs>
อ่า ใจอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ
อืม
แล้วเป็นจั่งใดเปิดใจรอบนี้คือเจ้านี่เป็น คือเจ้าเป็นสาวมือสองเนาะหรือว่าเป็นสาวแม่ร้างเนาะ ลูกจักคนเกาะ
ลูก เออ ลูกคนหนึ่ง
คนหนึ่งลูกชายบ่หรือลูกหญิง
แม่น ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายจักปี
อืม
แม่น
แล้ว
อ่า สามปีปลาย เดือนหน้าก็ครบสี่ปีแล้ว
โอ
อ้ืมโดย
แม่น
ๆ ๆ อ่ะ
ใกล้แล้วเนาะ
อืม ใกล้แล้ว
<chuckles>
ใกล้วัน
อืม
โดย
เกิดเพิ่น <laughs>
คือเจ้าเนาะก็คือแบบเคยไปถ่ายคลิปสาวโสดเนาะ
อือ
อ่า เคยไปเปิดใจสาวคนนั้นเปิดใจสาวคนนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าในมื้อนี้มาถูกตัวเองเนาะ มาเปิดใจตัวเองนี่นะ
อืม อือ ๆ ๆ
ในความคิดนี่มัน ใน เอาว่าในแง่ลบ ย้านส่วนใดในแง่ลบแหน่
ย้านเขาเจ้าเว้าให้
ในเจ้าให้ในเรื่องแบบใด
อืม
ในเรื่องแบบว่า เอ้า อิหยัง อ่า บ่มีอิสังมาถ่ายกันเองแล้วบัดนี้นะ เอ้า YouTube ก็อยากได้ผู้บ่าวคือกันบ่ เออ ทำนองนี้แบบนี้หั้นนะ
อ
เอ
ว้า
ืม
เออ YouTube ก็อิหยังสิมาเฮ็ดแบบนี้บ่แบบนี้นะ
อ
โดย
เออ ก็ ก็คิดอยู่ใน
อืม
ว่า
หลังดบนี่ก็มีหลายอยู่
ยูทูบก็มีหัวใจเนาะ
แบบว่า บางคนเขาคิดแบบนี้เนาะ อา ไปถ่ายคลิปสาวโสดเห็นเขาเจ้าได้ดีแล้วอยากได้ดีคือเขาบ่ ประมาณนี้เนาะ
อืมอืม
บางคนจะคิดแบบนี้เนาะ
แม่น นั่นแหละ
ก็เลยออกมาถ่ายตัวเองจั่งซี้
อืม
อืมแม่น
โอ้ โดย นี่คือความคิดในแง่ลบ
แม่น
แล้วจั่งใดจั่งตัดสินใจมาเปิดเนี่ย เจ้าคิดว่าแนวใด
ก็คิดว่ามัน
บ่แคร์คำพวกนั้นบ่หรือว่าแนวใด
ก็ถ้ามันในการกรณีที่ว่ามันต้องมี มีทั้งคนรักและมีทั้งคนชัง
อื
เอ
อืม
ม
อ ก็คือบ่ว่าอิหยังก็ตามน่ะ ถ้าเราไปแคร์คำคนเนาะ เราก็บ่มีจุดยืนหรือว่า อ่า อิหยัง คือเว้าง่ายง่ายคือแบบว่า มันเกิดทำนองแบบว่า ถ้าเราไปแคร์คำเขาเจ้าเว้า เราก็คือสิแบบอันนี้แหละ ก็เลยบ่ต้องสนใจคำนั้น ก็ปล่อยผ่านซะ
อืม
อืม
อา
คันสิเว้าง่ายง่ายคือชีวิตเราเนาะ
แม่น
ชีวิตเรา ตัวเราเองเนาะ อ่า เราสิเฮ็ดแนวใดก็เรื่องของเราเพราะว่าเราเป็นคนกำหนดเอง
แม่น
แต่ว่าคือความคิดของคนอื่นเราห้ามบ่ได้อยู่แล้วเนาะ
แม่น เราห้ามความคิดเขาบ่ได้ เขาจะคิดจั่งใดก็แล้วแต่เขา
อืม อืม
แบบนี้หั้นนะ
อืม
มีแต่ว่าเราตัดสินใจ
เออ
เออ อันนี้ควรบ่ควร อันนี้ถูกบ่ถูกเท่านั้นพอเนาะ
แม่น
อืม
เขาเจ้าบ่รู้ดีส่ำตัวเราเองดอก
อืม โดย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 
แบบนี้หั้นนะ
โดย คือสาวเหมยอายุจักปีแล้วซะ
อายุ อ่า ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี
แม่น
เฒ่าไปเติบหนึ่ง
เออ ยอมรับ ยอมรับ ยอมรับอยู่ ยอมรับอยู่เออ
เนาะ
ยอมรับ
<chuckles>
อายุยี่สิบหก
ยอมรับเลยตัวนี้
หยอก ๆนะทุกคน
ปี
แม่น
ยี่สิบหก
อืม
ปี อืม จั่งใดก็มาเปิดใจนี่อยาก อยากสร้างครอบครัวบ่ หรืออยากหาแฟนลมซื่อซื่อ
ในกรณีตัวข้อยเองน่ะ
แม่น
ข้อยคิดว่าอยาก
อืม
อ่า สร้างครอบครัวเลยได้ ถ้าพ้อคนที่ว่าถูกใจ เพราะว่าอายุข้อยมันก็
อืม
อ่า ยี่สิบปลายแล้วเนาะ ก็สิเข้าสามสิบแล้วสมมุติว่า
อืม
ก็อยากพ้ออยากเอา ถ้าคนที่พ้อคนที่ว่าอยากสร้างครอบครัวอีหลี ทางสาวเหมยเองก็พร้อมใด เพราะอายุเราก็หลายแล้ว
อืม
สองมาสาวเหมยก็มีลูก อยากมีคนที่พาสร้างพาสา พาเฮ็ด พาหา
อืม
แบบนี้หั้นนะ
อืม อืม
เออ หาเงินแบบ หาคนที่ว่าเลี้ยงลูกช่วยหั้นแหละ อะ ก็ว่าแม่นเนาะ
โดย
อืม
อืม
อ่ะ คือแบบ แบบคือจะว่ามาแบบนี้เนาะ แต่ก็คือเห็นเนาะ การเราไปเปิดใจนี่ส่วนหลายมันก็สิมีแต่ผู้บ่าวรุ่นเฒ่า รุ่นเฒ่าว่าง่ายง่ายก็เนาะ
อืม ก็แม่น
แม่น
ส่วนมากมันจะเจอแต่หกสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แนวนี้หั้นนะ อ่า ส่วนหลายคือเคยเห็นหั้นแหละเนาะ
อา แม่น
ถ้ารุ่นนี้เข้ามาลมเจ้าเดะ เจ้าสิลมบ่
ก็ประมาณส่วนหลายก็คือเว้าหั้นแหละ ก็สิประมาณห้าสิบหรือว่าหกสิบเนาะ ลม
ลมบ่ ลม
แม่น
ลมได้ เอามาเป็นสามีได้บ่แหละ
แม่น โอ้ ก็ ก็น่าสิเป็นได้ต้องคุยกันเข้าใจเดะ ถ้าแบบ โอ๊ย อายุหลายแล้วมาจู้จี้จุกจิกเอาใจ เอ้ย เจ้าไปนำบ่ได้เด้อ เจ้าเฮ็ดนี่บ่ได้เด้อ ก็ เออ มันก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ก็คือว่าเราต้องเน้นความเข้าใจกัน
<chuckles>
เออ
เข้า ความเข้าใจของคนสองคนเนาะ
แม่นแม่น ถ้าอายุหลายแล้วแต่ว่าเฮ็ดนิสัยเด็กน้อยนี่ก็บ่โอเคแม่นบ่แหละ
เคยเจอมาบ่
ก็บ่เคยเจอแต่ว่าอยากบอกไว้ก่อน <laughs> เออ
<chuckles>
บ่เคยเจอแต่บอกไว้ก่อน
คือ อืม คือแบบว่ามาลมเข้ามาแล้วให้เรานี่เอาใจเพิ่นอย่างเดียวนี่มัน มันบ่ได้เนาะ
แม่น
มันต้อง อ่า สิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่การเอาใจหรือบ่ หรือว่าการบ่ตามใจนี่มันต้องมีเหตุและผลเนาะ
ต่างคนต่างเอาใจกันหั้นแหละแม่นบ่แหละ
อืออือ
มันจั่งไปกันได้
อือ
แม่นบ่แหละ ใช้ความทางหนึ่งเอาใจมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่แหละ
แม่นอยู่
เออ
อืม โดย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  ถ้าเกิดว่าได้สมรักสมหวังเนาะ จั่งใดสิออกเรือนออกชานบ่หรือว่าต้องมาอยู่เรือนหลังนี้
อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นอนาคต ถ้าว่าในใจตัวข้อยเองก็ ก็คิดว่า อยากออกเรือนอยู่
อยากออกอยู่บ่
อืม
คือคนในความคิดแม่นบ่
บ่แม่นออกหยังออกแบบมีร้านมีหยังค้าขายง่ายมือตัวเองหั้นนะ บ่แม่นหยังดอก
ร้านค้าขาย มีวิชาติดตัวบ่
อ๋อ เพราะว่าข้อยเป็นคนที่ว่ามักเฮ็ดเสริมสวย
เสริมสวย
วิชาก็คือเสริมสวย
อ๋อ
แม่น
แบบว่า อ่า อาชีพงานเสริมสวยนี่คือเจ้าตายตัวเป็นอยู่แล้วแม่นบ่
อือ แม่น ถูกต้อง
อืม สมมุติว่ามีร้านนี่คือบ่ต้องเรียนแม่นบ่
อือ บ่เรียน
เปิดเฮ็ดได้เลยแม่นบ่ รับลูกค้าได้เลย
แม่น
โอ้ เคยเฮ็ดอยู่ไสมาก่อนบ่
เพราะว่าเคยเปิดร้านอยู่เซโนเดะ อ่าเปิดร้านอยู่บ้านผัวเก่า <laughs> เออ
อืม บ้านผัวเก่า
ผัวเก่าซะ เออ คนเก่าหั้นแหละ
อ๋อคนที่ว่าเลิกรากันไปหั้นแม่นบ่
เออแม่น
เคยเฮ็ดอยู่พู้นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อือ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 
เคยเฮ็ด
โดยโดยโดย อ่ะ ถ้าเกิดว่าได้ลมกันแล้วเนาะ ได้ศึกษามากันแล้วนี่ สิใช้เวลาโดนบ่ซะก่อนที่แบบว่าเจ้าจะ เออ โอเคเนาะ คือเรานี่คุยกันมาโดนแล้วเนาะ แบบ เออ ข้อยพร้อมจากครอบครัวแล้ว มื้อใดเจ้าสิมาหมั้นมาขอจั่งซี้หั้นนะ เจ้าสิคุยกันโดนบ่
โอ๊ย ข้อยคิดว่าประมาณหกหรือเจ็ดเดือนคือเก่าใด
ประมาณนี้แม่นบ่
ขนาดแม่น ขนาดเราลมกันหกหรือเจ็ดเดือนแล้วนิสัยเราบ่ บ่ บ่ อ่า ไปกันบ่ได้ก็ อื้อ ก็ยังคือเก่าเห็นบ่
คือแบบนี้แม่นบ่ คือตัวอย่างนี่เนาะ
แม่นแม่น คือตัวอย่างแบบนี้
อืม ลมกันมาหก ห้าหกเดือนแล้วก็สุดท้ายมาผิดล็อกกันคือเก่า
แม่น
อ๋อ เอาจั่งซี้ดีกว่าเนาะ แบบว่าถ้าผู้ใดเข้ามาลมเนาะ ให้เป็นตัวของตัวเองดีกว่าเนาะ
อือ แม่น ถูกต้อง
บางคนเข้ามาปรับปรุง อยากปรับปรุงหยังปรับปรุงเพื่อเรา แต่สุดท้ายมาก็เฮ็ดบ่ได้ตลอดไปเดะซะ มันคุยกันมาหลายเดือนเพิดมาสุดท้ายมาเพิด เอ้า กลับไปเป็นผู้เก่าหมด ทางนี้เพิ่นรับบ่ได้แหม มันก็เลยเป็นการแบบว่าเสียเวลาเดะบัดนี้
แม่น ถูกต้อง
เอาตัวตนเข้ามาดีกว่าเนาะ จะเป็นแบบใดจะเป็นแบบนั้น
อืม
จะข้อยรับได้ข้อยก็คุย ข้อยรับบ่ได้ก็บ่คุยดีกว่าเนาะ
แม่นแม่น
อืม โดยโดย อ่ะ ประมาณห้าหกเดือน คือนี่ก็ใกล้สมหวังแล้วนี่เนาะ
แม่น ก็ยอมรับได้
มันก็
ก็ยอมรับ เพราะว่าเราก็บ่ได้ หลังจากที่คุยกับเขาเจ้าก็บ่ได้คุยกับไผเนาะ เพราะเราจริงจังในคนเดียว
อืม
อืม
ถ้าว่าได้คบ คุยกับไผแล้วก็สิเน้นคุยคนนั้นคนเดียว แล้วก็สิบ่เผื่อใจไผเลยแบบนี้หั้นนะ
อืม
อืม
เออ เพราะเราจริงจังเดะในการที่เราลมหรือคบ เราบ่ได้ว่าเราสิมา อั่น เพราะอยากได้คนนี้แบบว่า เออ คิดว่าเพิ่นโอเคแล้ว เอ้า
อืม
สิจับมือถือแขนกัน
อืม
สร้างไปนำกันหั้นแหละ แล้วมันก็มาผิดล็อกนะ ก็บ่คิดเลยเดะ
อืม
เคย เคยคุยกันเรื่อง อ่า เรื่องมาหมั้นมาขออยู่บ่
ก็เคยอยู่ เว้าอยู่
นัดกันแล้วบ่
อ่า ก็บ่นัด แต่เพิ่นเว้าว่า เออ ค่าดองเจ้าเท่าใด ซั้นซั้นนี้เดะเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้ถามดอกว่า
อ๋อ
เออข้อยสิมาขอเจ้าส่ำนี้บ่
อืม
แต่เพิ่นบ่เคยถามแบบ เออ ค่าดองเจ้าเท่าใด ก็ทาง ทางนี้ก็บอกไปว่า อุ๊ย บ่ฟ้าวเว้าดอกว่าซั้นน่ะ ก็บอกว่า อ่า ก็เบิ่งไปนี่แหล้ว ก็ว่านี่แหละ ก็เอาส่ำบ้านส่ำเมือง คันว่าสิเอาหั้นนะ
อือ ๆ
ก็มาเบิ่งกันตัวจริงก่อน แบบซี้หั้นนะ บางเทื่อเจ้ามาแล้วเจ้า
แบบว่ายัง
อืม
เห็นข้อยแล้วรับบ่ได้เดะ แบบนี้หั้นนะ
อืม
ก็บอกแนวนี้
เอาแบบว่าถ้าว่าอยากรู้เรื่องค่าดองมาเบิ่งกันก่อนเนาะ
แม่น
มาเบิ่งกันก่อน เออ ข้อย บางทีเว้าค่าดองไปแล้ว เออ ข้อยโอเคเนาะ
แม่น
โอเค มันมาเบิ่งตัวจริง เอ้า เจ้าคือเป็นแนวนี้ เพราะว่า
แม่นแม่น
อ่า
เพราะว่าเราอยู่ไกลกันความหมายน่ะ
มัน อืม
แม่นบ่ล่ะ
มาเบิ่งกันก่อน
อืม
เอาง่ายคือต่างคนต่างเบิ่งกันก่อนเนาะ
อือ แม่น
ได้เห็น ได้เห็นหน้าเห็นตากันแท้แท้ก่อนเนาะ
แม่น
โอ้อ้าว
มันจั่งเว้าได้
คันแบบนี้ถ้าเกิดว่าสาวเหมยเปิดใจไปแล้ว บางคนเพิ่น เอ้า อยากมาหาก่อน ก่อนจะทำความรู้จักหรือว่าก่อนสิเปิดใจคุยกันนี่
อ้อ
อืม
เจ้าสิให้มาบ่
ก็มาได้ เพราะเราก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว หรือสิมาในฐานะหยังเราก็มาหากันเห็นหน้ากันนี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแม่นบ่
อืม อืม
ถ้าข้อยเห็นเจ้าแล้ว เรามาเห็นตัวจริงกันแล้ว เจ้ารับข้อยบ่ได้ข้อยรับบ่ได้ หรือเราเห็นกันแล้วรับ
อืม
เจ้ารับข้อยได้ข้อยรับเจ้าได้ ต่างคนก็ อ่า อ่า ลมกันต่อคุยกันไปเลยแบบนี้หั้นนะ มันก็เป็นดีเดะ
อืมๆ ก็ดีกว่าเนาะ
อืม
ดีกว่าที่คุยผ่านโทรศัพท์เนาะ
แม่น
คุยกันไปหลายเดือนเพิดมาเห็นตัวจริงเพิดเอ้า คือบ่เป็นอย่างที่กูคิดเนาะ เพราะว่า อ่า
เออ แม่นก็มีอยู่ มีส่วน อันนั้นก็มีส่วนคือกัน
อืม นั่นแหละ
แบบนี้หั้นนะ
อืม
โอ้ อะ มาได้
แม่น มาได้ อย่าบอกว่าสิพัง
เจ้าต้องเลือกอยู่บ่ซะ ผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทย
โอ้ ถ้าถ้าสิเลือกนะ
อืม
<laughs>
ก็อันนี้ก็ ก็สิบ่เลือกเดะ
บ่
แม่น
ย้านว่าย้านว่าโอ๊ย
อืม
ข้อยว่าแบบในความส่วนตัวมักผู้บ่าวไทย เพิดบางคนก็มักส่วนตัวมักผู้บ่าวลาวจั่งซี้หั้นนะ
บ่ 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 บ่
อืม
เราสิไปเน้นเอาคนนั้นคนนี้ เราเบิ่งตัวเองเราแหน่ เราก็ เราก็บ่ได้ว่าสิ อุ๊ย งามขนาดนั้นเหรอ สิ สิไปเลือกเอาขนาดนี้ บ่
ย้านว่าย้านมีความมั่นใจ โอ๊ะ คือว่าเราก็งามเลือกได้อยู่นะ
อืม
เราต้องเลือกนะ จั่งว่าซี้หั้นนะ
<laughs> No เลยเนาะ ความหมายคือเราต้องเอาคนที่แบบว่า
อืม
เจ้าสิอยู่ทางใดก็ตาม อยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว อยู่ไสก็ตาม แต่ขอคนที่แบบว่ารักแพง
อื
และอ่า
ม
รักเราได้ รับเราได้ เพราะว่าทางสาวเหมยเองก็มีลูกแบบซี้หั้นนะ เพราะว่า
อือ
มี มีลูกนะ ว่าง่ายง่ายซะ
ๆ โดย
ถ้ารักและเข้าใจ อ่า นิสัยเราเข้ากันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วแม่นบ่แหละ
โอ้
อืม
มีบ่มีบ่มีส่วนตัวแบบมักผู้ชายแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ
ส่วนตัวน่ะ ข้อยคือบ่มีสเปกว่ะ ผู้บ่าวนี่ บ่ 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 คันสเปกนี่คือสิบ่มี
บ่
แม่น
อืม
รูปร่างหน้าตา
คัน อือ ในการถ้าว่าเราลมแล้ว สมมุติว่าเจ้าหน้าตาดีแต่เจ้าลมกับข้อยบ่คือกันมันก็ไปกันบ่ได้แม่นบ่ ถ้าเจ้าหน้าตาบ่ดีแต่ เฮ้ย คารมของเจ้านี่คือแบบ เออ ให้ ให้ อ่า ความสำคัญเรา ให้เกียรติเรา เออ มันก็คือแบบ
อืม
อืม
เออ มันก็สบายใจบ่ให้เราเป็นตัวตนของเราเองแม่นบ่
อือๆ
มันก็ถือว่าดีไดะ
สิดีกว่าเนาะ
อืม
มัน มันก็สิมีความอบอุ่นหลายกว่าแบบนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า โดยโดยโดย โอ้ อะ ทุกคนเนาะ คือว่าแหละทุกคน มื้อนี้ก็ถามว่าจั่งใด คือเรานี่ก็มีความตื่นเต้นอยู่ เป็นหยังตื่นเต้นต้องมาเปิดใจหมู่เจ้าของเนาะ
เออ
ทั้งที่ เออ ไปถ่ายคลิปนำกันเนาะ ถ่ายคลิปสาวโสดคนนั้น
เออ แม่น
สาวส่ำน้อยส่ำน้อยก็ถ่ายนำกันเนาะ
ยอมรับ
บัดนี้บ่ได้มาถ่ายหมู่ตัวเองทุกคนเนาะ ญ้อนหยังเป็นของของ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
แม่น
บางคนก็บ่เชื่อ บางคนก็อยากลมอยู่แต่ก็ย้านเนาะ
แม่น แม่น ๆ นั่นแหละความหมายนะ
ย้านหยัง อ่า นั่นแหละ ก็เลยเอ้า ตามใจเนาะ
อืม
ตามใจหนุ่มๆหรือว่าตามใจ เอฟ ซี เพิ่นนั่นแหละ บางคนก็อยากรู้เอ้า
แม่นเราก็เอาใจเพิ่นแหน่หั้นแหละ
หนึ่งมาก็เราก็งานเราก็ทางนี้แหน่
แม่น
ถ่ายผู้อื่นได้ ถ่ายตัวเองมันยังสิบ่ได้เนาะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เพิ่นก็บอกว่าแหละ
เออ
อ้าว คันเจ้าโสดแท้เจ้าคือบ่ถ่ายตัว
อืม
เออ
เองแหน่แบบนี้นะ ข้อยบ่เชื่อเจ้ามีคนลมอยู่แล้ว คนที่เจ้าคุยอยู่แล้ว อุ๊ย ข้อยบ่มี
อืม
อืม
เออบ่มีเจ้าต้องออกมาถ่ายให้ข้อยเบิ่งแหน่แบบนี้ โอ้ย ทางนี้ก็ โอเค อะ มันก็บ่ได้มีหยังเสียหายอยู่แล้ว ก็ เอ้ย ออกไปดีกว่าอะ
อืม
แบบนี้
เนาะ
เนาะ
หั้นนะ
อ่า เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อว่าอิหยังเนาะ
อืม
เราก็สิมีความจริงใจและซื่อสัตย์คือกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าเออ
อืม
ข้อยโสดแท้ ข้อยเปิดแท้นี่ เจ้าอยากลมก็เข้ามาลมได้เนาะ เจ้าบ่อยากลมก็เจ้าเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็แล้วแต่เจ้า
แม่น
ข้อยบ่มีการ
แม่น
อืม
บังคับเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแหละ
อืม
แต่ก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ จักสิมีคนลมหรือบ่ เขาเจ้าไปเฮ็ด โอ้โก๊ย สาวเหมย
มีบ่มีก็อย่าคือเราสบายใจแหละเราเนี่ยเราได้เว้าออกมาแล้วเราได้เฮ็ดให้
<laughs>
เอฟ ซี ได้รู้แล้วว่าเรานี่เออเป็นเขาเว้าแท้เราโสดแท้จังซี้นะ
คือ แม่นแม่น อันคนที่แบบเพิ่นสงสัยเนาะ
อา เออนั่นแหละ
เออก็แม่นอยู่แม่นอยู่
เออ
คนที่เพิ่นสงสัย อู้ หลายคนยอมรับว่าสงสัย
อืม
เฮ้ย สาวเหมย เจ้าคือบ่เปิดใจ อิหยังทำนองนี้หั้นนะ
อืมนั่นแหละ
เจ้าโสดแท้บ่ เออ ก็โสดแท้ เออ บ่เชื่อดอกแบบนี้หั้นนะเขาก็สิแซว
นั่นแหละ
อืม
เล่นแนวนี้หั้นนะ
คือความหมายเจ้าก็อ่าบ่มั่นใจเจ้าของว่าเวลาเปิดใจสิมีผู้ลมบ่ก็อย่ามัน
อืม
เรามาเฮ็ดให้เอ่อเฮ็ดให้ เอฟ ซี นี่หายสงสัยในตัวเราซื่อๆ
แม่น
ก็สิได้รู้ว่าเรานี่เออโสดแท้เนาะ
อืม แม่น
อ่าถ้าว่าผู้ใดมักก็อยากลมก็ลมได้แต่คือว่าแหละการโอ้การลมเนาะมันก็ขึ้นอยู่ในการอ่าคนสองคนมันสิเข้าใจกันเนาะทุกๆเรื่องเนาะ
<chuckles> แม่น แม่นแม่น
อ่าหรือว่าบางคนก็บางเรื่องก็ปรับปรุงใส่กันได้ก็ปรับเอาเนาะบางเรื่องเนาะ
ถูกต้อง แม่นล่ะ
อืมโดยโดย
อืม ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่ามาโอ้มาลมกัน เป็น ได้รู้แหละเนาะ สรุปแล้วก็คือปัจจุบันนี้ก็คือเจ้าโสดเนาะ
อือฮึ
สถานะหัวใจนี่ก็คือว่าง ยังบ่มีไผเนาะ
แม่นว่าง
อา มีแต่ว่าถ้าว่า อ่า หนุ่มๆคนใดหรือว่า เอฟ ซี คนใดที่ว่าอยากทำความรู้จักเนาะ แอด LINE มาหาสาวเหมย ก็คือมี LINE มีเฟซเนาะ มี WhatsApp
แม่น LINE เฟซ
เพิ่นก็มีแหละทุกคนเนาะ
มีเบิด
อืม แอดมาเลยทุกคนเลย เข้ามาทำความรู้จักกัน <chuckles>
ในช่องในหยังเพิ่นก็ให้อยู่แล้วว่าเนาะ
มี มีในช่องข้อยก็ให้คือกัน
อ่า ช่องเพิ่นก็เสมอบ้านป่าแหละทุกคนเนาะเพิ่นก็เป็น
แม่น
อืม
เป็นยูทูบเบอร์คือกันนั่นแหละ
แม่น
อืม
โดย
หรือว่าผู้ใดอยากต้องการพอสื่อก็มาได้ทุกคนเนาะยินดีบางทีบางคนเนาะก็บ่กล้าเนาะเอ่ออยากผ่านสื่ออยากผ่านหยังก็ทักทายมาได้ทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็ไปนำกันตลอดก็สิได้คุย
เออ
อืม
กับอารมณ์ให้ง่ายได้อยู่ดอกเนาะ
อืมแม่น
บ่คือบ่คือสาวโสดทั่วไปเลยเนาะอ่าอยู่ไกลกันโดนๆพ้อหน้ากันเทื่อหนึ่งมันติดต่อกันยากแบบน่ะคืออ่าทางเรากับสาวเหมยเพิ่นไปนำกันทุกมื้อเนาะ
อืม
ถ้าสิเข้ามาก็ขอแต่คนเข้ามาแบบจริงจังและรักแท้เดะเนาะ
บ่
อืม
เออถ้า
เจ้าสิสังเกตออกบ่ผู้ใดฮักแท้ผู้ใดว่าฮักบ่แท้นี่
อุ๊ย ขนาดเจ็ดเดือนนี่ข้อยก็ยังพยายามสังเกตอยู่เดะล่ะนี่ เออ เจ้าบ่รู้นี่นะ เออ
อา
สังเกตอยู่
เออ
ๆโดยโดยอ่าคือว่าแหละจั่งใดก็เวลาเป็นข้อพิสูจน์เนาะ
แม่น
อ่าว่าคนมันสิดีหรือบ่ดีหรือว่าเขาก็สิได้รู้รู้จักเจ้าเจ้าก็สิได้รู้จักเขาเนาะ
อืม แม่นถูกต้อง
อืมถ้าเกิดว่ามีผู้ใดเข้ามาลมโอเคทุกคนเนาะก็คือว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิให้ของใจเนาะถ้าเกิดว่าการถ่ายคลิปนี้แล้วยังเออยังบ่มั่นใจยังบ่พอแนวใดก็ลองว่ามาใหม่เนาะว่าต้องให้สาวเหมยเฮ็ดหยังอีกต้องแบบใดอีกเนาะ
ตีลังกา ตีลังกาบ่ออกลอยน้ำบ่ออก <laughs> ลอยน้ำบ่ออกบ่
เออลองลองเข้ามาใหม่เผื่อหยัง <laughs> โดยโดยอ่าตามนั้นแหละทุกคนเด้อมีหยังก็อ้าว
เออ โดย
อืม
ว่ากันมาได้ทุกคนเนาะ
โดย
ทางเราก็บ่เว้าหยังหลายทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องมีงานไปต่ออีกมื้อนี้เนาะ
โดย
แม่น
โดยโดย
อ่าก็ฝากคลิปนี้ฝากเสมอไปแหน่ทุกคนเนาะโด
โดย
<chuckles>
ยโดยโดยอ่าโอเคโอเคเนาะก็ขอจบคลิปได้บัดนี้เนาะโดยโดยอ่าสบายดี
โดยอ่ะสบายด
โดย สบายดีี <chuckles>